สุดยอดไก่ไซย่าปะทะไก่แสงอุษาเลเวลเต็ม วัดพลัง พลังหมัด อุ้ย ไก่ลูกเจี๊ยบไซย่าปะทะ อุ้ย ลูกเจี๊ยบไซย่าเหมือนกัน เจ้าไซย่า ว้าวอุ้ยต่อยเข้าครับผม เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้อัปเกรดไก่ลูกเจี๊ยบของเราจนเป็นออร่าสีแบบนี้ไปแล้วนะชมพูอ่อนๆ สำหรับในวันนี้พี่ก็ไม่ได้มีตังค์เยอะแยะอะไรหรอกนะ แต่ก็น่าจะพออัปเกรดเจ้านี่เป็นอีกขั้นหนึ่งได้ ค่อยๆทยอยอัปเกรดไปละกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าลูกเจี๊ยบสุดโหดของเรานั้น จะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นขนาดไหนกันนะ ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีใช้เจ้าไก่ลูกเจี๊ยบซัดคู่ต่อสู้ในวันนี้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ นี่สำหรับตอนนี้พี่มีอยู่ สองพัน กว่าล้าน ต้องใช้ในการอัปเกรดไก่ลูกเจี๊ยบ หกร้อยสิบแปด ล้านครับผม ได้เวลาอัปเกรดเจ้าลูกเจี๊ยบเลเวลสี่ครับผม โอ้โห ดูค่าพลัง แม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้าน เอช พี ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านใช่ไหม critical เหมือนเดิมแล้วก็ defense เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะ เหลือเงินอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน เดี๋ยวเราจะเน้นไปที่ Attack ของเจ้านี่กันก่อนอุ้ยใช้เงินในการอัพอืมค่อนข้างเยอะนะเนี่ย โอ้โห ออร่าตอนนี้นี่สีอะไรวะเนี่ย เหมือนจะเป็นเอ่อสีออกม่วงๆครับผม โอกาสชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สุดยอดไก่ไซย่าปะทะไก่ราโตราโต โอ้โห เล่นของเล่นอะไรของแก เออโลบาเลียลาโตลาโตช่วยกันไม่ได้ เป็นการวอร์มมือที่ดีนะ เริ่มต้น ตอนนี้ก็ลุยกันต่อเนื่องเลยดีกว่า ดูสิสู้ออนไลน์ครับผม ตัวไหนก็มาเถอะ แม่ไม่มีแพ้อยู่แล้วนะ สุดยอดไก่น้อยปะทะอุ้ยไก่แดงเลเวลยี่สิบ ไก่ซุปเปอร์โคไซย่าปะทะไก่แดงออร่าเต็ม โอ้ยให้เราวอร์มมือกันอีกแล้วใช่ไหม สวัสดีเพื่อน ทักทายกันก่อน น่าจะเป็นการต่อสู้ที่ดีอย่าต่อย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 พลัง โอ้โห ละลายร่างกายครับผม ได้เวลาการเปลี่ยนด่านครับผม นี่ออร่าม่วงม่วงเฮ้ย เดี๋ยวเราควรจะอัพอัตราการ critical นี่ให้เต็มกันนิดหนึ่ง น่าจะจำเป็นในการใช้งาน แล้วก็ลุยธรรมดาก่อนสิ โอกาส เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สุดยอดไก่ไซย่า ปะทะ โอ้โห ยไก่เปล่าครับผมตัวเปลือยอย่าไปใส่เสื้อผ้าซะเถอะไม่งั้นก็เผาไหม้ไปซะอืมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวตอนนี้สู้ออนไลน์ครับผมอู้เจอไก่กล้ามเลเวลสี่ครับผมชอบเจอตัวเลเวลเท่ากันนะสุดยอดไก่น้อยปะทะไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออร่าม่วงเหมือนกันสวัสดีเพื่อนเขาชอบจับคู่ให้เราเลเวลเท่ากันนะอย่าแต่ฉันโคตรแข็งแกร่งเอออุ้ยโดนโจมตีแค่เก้าดีดหินหรือว่าดีดหืมเศษฝุ่นมาวะเนี่ยโคตรเบาขอตัวเลเวลยี่สิบโหดๆเปลี่ยนมาเป็นเครื่องบินครับผมอุ้ยนี่มันเอ้ยไก่กล้ามเลเวลสิบแปดเจ้าไก่ซุปเปอร์ไซย่าปะทะไก่กล้ามออร่าโคตรโหดคนไทยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยพลังหมัดต่อยลัวๆโอ้โหจะทุบได้แค่ง้างมือหรอกนะยังไม่ทันจะทุบอืมก็สิ้นใจก่อนแล้วนะโอเคเปลี่ยนด่านครับผมตอนนี้นี่เงินที่เหลือก็นำมาอัพ เอช พี ปั๊บปั๊บปั๊บ เอช พี นี่โอ้ยใช้เงินอัพเยอะอืมแต่ก็ยังเหลือเฟือเหลืออยู่พันกว่าล้านนะตอนนี้แม่ถ้าอัพ defense นี่เงินอาจจะหมดโอ้โห เจอไก่แผงคอสิงโตธรรมดามากสุดยอดไก่น้อยปะทะไก่สีน้ำตาลโอ้โห ขึ้นสวรรค์ไปซะเถอะพลังหมัดรัวครับผมโอ้โห กลายเป็นเศษผงแล้วก็เดี๋ยวจะโกยลงท่อ อืมเปลี่ยนด่านต่อไป ขอเจอตัวที่โหดกว่านี้โอ้ยเจอเจ้าไก่ดำเลเวลยี่สิบอืมขนาดเลเวลเต็มแต่ว่ายังเป็นสายพันธุ์ไม่เก่งสุดยอดไก่น้อยปะทะเจ้าไก่ดำออร่าเต็ม ลุยพลังหมัดอย่าโอ้โห one hit kill ตลอดครับผมตอนนี้นี่เดี๋ยวเรามาลุยกับเจ้านกกระจอกเทศกันนิดหนึ่งสุดยอดไก่น้อยปะทะนกกระจอกเทศเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบแปดต่อยซี่โครงของมัน อย่าโอ้โหลดเลือดโคตรเยอะเฮ้ยหมัดแรกไม่ธรรมดา นี่อันนี้หมัดเบานิดหนึ่งเฮ้ยซัดมันอุ้ยอันนี้ไม่ขี้เฮ้ยขี้หน่อยเพื่อนเดี๋ยวก็แพ้หรอกว้าวเออ เร็วมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวโอ้ยโดนบี้ตายครับผมอ๋อใครยังไม่เคยเห็นเจ้าลูกเจี๊ยบตายสภาพ แก้แค้นครับผมกระทืบพลังหมัดโอ้ยขี้อย่างแรงนี่สองหมัดเกือบตายนี่โอ้ย เฮ้ยอีกหมัดเดียวล่วงแน่นอนดึงขนหน้าอกมัน <laughs> นี่ได้ดวงตามาหกร้อยกว่าครับผมดูสิมีอยู่ สามหมื่นเก้าพัน กันแล้วต้องเก็บอีกเยอะ กว่าจะได้แบบว่าเจ้าตัวใหม่นะเปลี่ยนด่านครับผมลองสู้ธรรมดาก่อนสิโอกาสชนะ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าไก่ลูกเจี๊ยบไซย่า ปะทะอุ้ยลูกเจี๊ยบไซย่าเหมือนกันใครจะเป็นฝ่ายชนะเจ้าไซย่า ว้าวอุ้ยต่อยเข้าครับผมอุ้ยมันต่อยแรง ว้ายโอ้โหออร่ามันเต็มใช่ไหมเนี่ยลดเลือดไปได้ครึ่งหลอดอยู่ๆก็สู้ไม่ได้เฉยถ้าออร่าเต็มขนาดนี้เราก็น่าจะพ่ายแพ้แหละนะไม่น่าแปลกใจอุ้ยเจอไก่น้ำแข็งแม่นานๆจะเจอคนเล่นทีหนึ่งนะสุดยอดไก่น้อยปะทะไก่หิมะพลังหมัดลัวน้ำแข็งย่า โอ้ยลำแสงละลายทุกสิ่งน้ำแข็งยังไม่ทันจะงอกขึ้นมาเลยนะหายไปแล้ว <laughs> น่าจะทำการเปลี่ยนด่านแล้วก็เดี๋ยวเรามาอัพ defense กันนิดหนึ่งนี่ปราบดูเงินโอ้โห ใช้ไปเยอะเฮ้ยอือหือโหดเหลือเกินกับการอัพ defense เงินหมดเหลือยี่สิบเอ็ดล้านโอ้โหอัพยังไงคราวนี้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านถึงจะอัพขั้นต่อไปบวกทีละนิดทีละหน่อยเองนะสำหรับ defense ลุยครับผมได้เท่าไหร่เท่านั้นอัตราชนะเก้าสิบเก้าครั้งแพ้สามครับผมโอ้โหไอ้นี่มันโหดเหลือเกินปะทะเจ้าสุดยอดไก่น้อยเลเวลเต็มไก่ไซย่า ปะทะสุดยอดไก่น้อยออร่าเต็ม ลุยเลยเพื่อนหมัดปะทะหมัดจ้าจ้าจ้า โอ้ยลดเลือดไปได้นิดเดียวโคตรอึดถึกขึ้นเยอะโอ้โหถึงกับ level up กันเลยทีเดียวนะเนี่ยมาเปลี่ยนด่านอีกแล้วก็ขอเจอตัวแบบเก่งๆหน่อยสิโอ้โห เจอไก่ซามูไรเลเวลเต็มอืมคนมันชอบเล่นเหลือเกินไม่บอกก็รู้ใครจะชนะอย่าโอ้ยโดนไปกี่รอบก็ไม่เข็ด มาแบบเรื่อยๆเลยนะซามูไรเลเวลยี่สิบเปลี่ยนด่านหน่อยสิด่านหิมะลุยต่อเนื่องเจอไก่ไซตามะสุดยอดไก่ไซย่าเจอไก่ไซตามะหนึ่งหมัดออร่าเท่ากัน คิดจะมาต่อสู้กับฉันอย่า ต่อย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 โอ้ยล่วงครับผมไซตามะก็โดนสั่งสอนได้อุ้ยนี่มันไก่แสงอุษาเลเวลยี่สิบสุดยอดไก่ไซย่าปะทะไก่แสงอุษาเลเวลเต็ม วัดพลัง พลังหมัดอุ้ยต่อยแบบเฮ้ยสูสีอย่าว้าวมันเกือบตายโอ้โห นิดเดียวเฮ้ยน่าไปอัพ defense เพิ่มจริงๆเลยนะให้ตายเถอะตอนนี้นี่อัพ defense เพิ่มนิดนึงครับผมขอแก้แค้นตัวเดิมได้ไหมอุ้ยมาเจอไก่น้ำแข็งให้ตายเถอะอย่างนี้ก็ต่อยให้พรุน อย่า เรียบร้อยเฮ้ยส่งตัวเก่งกว่านี้มาอุ้ยเจอไก่นักเลงเลเวลยี่สิบ ตัวนี้ก็น่าลองโคตรไก่ซุปเปอร์ไซย่าปะทะไก่นักเลงโอ้โห ปะทะกันหน่อยอย่า จิ้ว ทีเดียวรู้เรื่องโอ้โหเจอเอเลี่ยนเออได้เวลาในการแก้แค้นครับผมไก่ซุปเปอร์ไซย่าปะทะเจ้าเอเลี่ยนอืมมาจากต่างดาวเหมือนกันชกให้ลิ้นแตกครับผม ว้าวเอออือหือเจอยมทูตก่อนจบละกันนะสุดยอดไก่น้อยปะทะไก่ยมทูตโอ้ยออร่าม่วงอย่างเท่ครับผมพลังหมัดส่งวิญญาณโอ้โห ตายกันหมดเฮ้ยแม่ตอนนี้นี่เดี๋ยวเราคงต้องเก็บเงินแล้วก็เตรียมจะอัปเกรดเจ้าสุดยอดไก่น้อยในคราวหน้ากันอีกนะคราวหน้านี่น่าจะมีการเปลี่ยนออร่าให้ดีขึ้นนะผมสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้ากันต่อก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบเก็บเงินทำตอนหน้าแบบว่องไวกันด้วยนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ